สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธน Wadee 289 Tarot รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ค่ะ รู้เร็วก็แก้ไขเร็วสำเร็จเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่การฟังค่ะ ส่วนท่านใดยังไม่กดกระดิ่งยังไม่กดติดตามฝากกดด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาว ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ของคนที่มีคู่มีแฟน เดี๋ยวเรามาดู energy คุณก่อนเนาะดูใจคุณก่อนพลังงานคุณก่อนว่า ปักแรกเมษายนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวคุณเองนะต้องบอกว่าเป็นคนจัดการเป็นคน manage อะไรได้ดี เจรจาดี เหมือนกับว่าตัวคุณเองตอนนี้กำลังจัดสรร นะคะในเรื่องของการงานภารกิจหรืออะไรที่เป็นผลประโยชน์ของคุณอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะโฟกัสเป็นอันดับถัดมา แต่ให้ระวังในเรื่องของที่ว่าเวลาที่คุณ มีภารกิจอะไรก็ตามที่คุณต้องยุ่งหรือโฟกัสกับเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ภาระหน้าที่เนี่ยหรือแก้ปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ คุณมักจะที่จะโฟกัสหรือจริงจังกับสิ่งนั้นมาก พอในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะ ไม่ค่อย take action สักเท่าไหร่ หรือถ้า take action อาจจะมีควันหลงในเรื่องของความรีบร้อน นะคะ ความเร่งรีบนะคะ หรือไม่ค่อยมีเวลาหรือ on on off off ในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของคุณ แต่ถามว่าคุณละเลยไหม คุณไม่ได้ละเลย คุณก็ดูแลนั่นแหละ แต่มันมีหลายอย่างให้คิดให้ทำ คุณก็เลยไปโฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็น มันสำคัญ มัน urgent ก่อน แต่ว่าในเรื่องของความรักคุณพยายามที่จะ จัดสรรเวลานะคะ มันอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนัก แต่คุณก็ดูแลคู่ของคุณแฟนของคุณ ตามสมควร ตามที่ควรเป็น ตามที่คุณทำได้ บวกกับบางคนบางท่านน่ะนะอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงนะคะ หรือมีบริวาร มีลูกน้อง มีลูกๆหลานๆ หรือค้าขาย หรือเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นตำแหน่งงานที่แบบระดับผู้บริหารเจ้านาย management manager อะไรต่างๆ เนี่ย คุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของ บริวารคนเกี่ยวข้องลูกค้าลูกน้อง อะไรก็แล้วแต่ให้คุณได้แก้ไข แต่คุณแก้ไขได้ไหมคุณแก้ไขได้ คุณเจรจาได้ดีอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นนักพูดหรือนักเจรจา หรือบางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ถูกไหมคะมันก็จะมีในเรื่องของลูกค้าต้องตอบคำถามนู่นนั่นนี่นั่น คุณก็ทำได้ดี แต่เรื่องความรักเนี่ยมักจะมาทีหลังในช่วงปักนี้ แต่ถามว่าดูแลไหมดูแลนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณแฟนของคุณกันเขาหรือเธอคนนี้นะคะมี energy อย่างไรบ้าง ตัวคนคนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเองนะคะก็มีเรื่องให้จัดสรรจัดการแต่เขาเองอะนะคะ ก็ อยากที่จะให้คุณ ให้ความสำคัญกับเขาด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วตัวเขาเองอาจจะมีเรื่องราวดีๆ มีความสำเร็จ มีความสุข มีความสมหวัง อยากที่จะให้คุณได้ร่วมเฉลิมฉลองหรือร่วมยินดี เขาอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ เขาอาจจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่เขามีอะไรที่อยากจะเซอร์ไพรส์คุณ เขาแอบคิดอยู่ว่าเขาจะบอกคุณยังไงให้คุณรู้สึก มีความสุขไปกับเขานะคะ แล้วก็บางคนบางท่านถ้าสมมติว่าอยู่เป็นแฟนกันแบบเป็นแฟนกัน ทีนี้บางคนบางท่านแฟนอาจจะขอเซอร์ไพรส์ขอหมั้นขอแต่งงาน หรือขออะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณแบบ ใจฟูมีความสุขในขณะที่คุณขมักเขม้นทำงานอยู่แบบ ไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเงี้ยทำแต่งาน คลุกอยู่กับงาน ปรากฏว่าแฟนของคุณมาเซอร์ไพรส์ข่าวดีให้กับคุณ หรืออาจจะแบบปิดตาแล้วมีอะไรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ จะมีเซอร์ไพรส์เขาคิดอยู่ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์คุณยังไงดีให้คุณแบบรู้สึกแบบ ตื่นเต้นมีความสุขเป็น moment ที่ดีค่ะ ที่เขาอยากจะมอบหรือทำให้กับคุณ นะคะต้องบอกเลยว่าเขาเองเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขาเองอาจจะคิดหรือวางแผนมาได้สักระยะหนึ่งอยากจะตอบแทนความรู้สึกดีๆให้กับคุณ คือต้องบอกก่อนว่าในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะต่างฝ่ายต่างมีภารกิจหน้าที่การงานที่ยุ่งเหยิงของแต่ละคน แต่บังเอิญว่าในช่วงนี้แฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ย เขาไปได้รับความสำเร็จหรือเขามีความสุข หรือเขาเองสามารถที่จะทำอะไรเพื่อคุณ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคู่ไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจเซอร์ไพรส์แบบ ได้อันนี้มาอันนี้มานี่คือเซอร์ไพรส์แต่บางคนก็จะมีอะไรที่แบบ มีกิมมิคมีอะไรให้คุณตื่นเต้นร่วมไปกับเขาด้วยแต่มีข่าวดีเขามีข่าวดีอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะให้คุณน่ะคือมันเหมือนกับว่าในยามทุกข์ยามสุขอ่ะก็มีคุณอยู่เคียงข้าง แต่ณวันนี้เป็นยามสุขและความสุขนั้นเขาอยากแบ่งปันให้กับคุณ อยากให้คุณอยู่ตรงนั้นในจุดนั้นร่วมยินดีกับเขา ความสุขตรงนี้ถามว่ามันเกี่ยวคุณไหมเกี่ยวนะ มันเกี่ยว โอเค มันอาจจะเป็น ความสำเร็จที่เขาได้กระทำลงไป แต่คุณคือคนสำคัญในใจ เขาอยากแชร์ความสุขตรงนี้กับคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการ take action ของเขาหรือเธอคนนี้เป็นอย่างไรในช่วงนี้ การ take action ในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะดู มีข้อจำกัด นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเองอะในส่วนของเขานะคะ ที่เขาอาจจะต้องไปแก้ปัญหาไปทำโน่นทำนี่ แต่คนคนนี้มีความเพียรพยายามนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่เคยหยุดคิด ไม่ว่าเขาจะมีอะไรให้ทำหลายอย่าง มีงานยุ่ง มีภารกิจ มีปัญหาให้แก้อย่างไรก็ตาม นะคะ เขาไม่เคยที่จะให้ปัญหาหรือสิ่งแย่ๆเนี่ยมาครอบงำความรู้สึก คือเขาจะมีความกังวลในทุกครั้งถ้าหากว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณหรือ take care คุณมากพอ เพราะฉะนั้นการ take action ถ้าหากว่าคู่ไหนคนไหนแฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ย ยังอยู่ในวังวนของความเครียดความกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะพยายามดึงตัวเองออกมา ไม่ว่ามากกว่าน้อย เขาจะพยายามเอาตัวเองออกมาไม่ให้จมอยู่ตรงนั้นนานนัก เพื่อที่จะมามีเวลาพูดคุย ดูแล take care ตามกำลังที่เขาจะทำได้ ก็ต้องบอกว่าตัวเขาเองเห็นว่า จะมีข่าวดีมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณหรือมีอะไรมาให้คุณยินดีด้วยเนี่ย ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้เขาก็มีความยากลำบากนะมีความกังวลมีอะไรหลากหลายในชีวิตของเขาที่มันพันธนาการเขาอยู่นะคะที่เขาเองรอเคลียร์แต่ดูแล้วเขาทำได้นะคะเขาจะหลุดพ้นจากตรงนี้เมื่อใดแต่แต่ละคู่ต้องหมายเหตุก่อนว่าอาจจะช้าเร็วไม่เท่ากันเนาะแต่เขาจะมีข่าวดีให้กับคุณส่วนอะไรที่มันเครียดเครียดอึดอัดเนี่ยเขาจะเก็บไว้เองเขาจะไปเคลียร์เองทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณมองแฟนคุณออกแค่ไหนเข้าใจเขามากแค่ไหนบางทีเห็นเขาแบบ ดูนิ่งๆไปไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจคุณแต่เขากำลังหาวิธีการนะคะในการที่จะจัดสรรปัญหาหาทางออก ในสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เขาไม่อยากให้คุณเครียดตามเขาไม่อยากเอาความอึดอัดความเครียดหรือพลังงานเหล่านี้มาแชร์ให้กับคุณสิ่งที่เขาอยากแชร์ให้กับคุณก็คือความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะหรือข่าวดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้คุณใจฟูหรือมีความสุขหรือเติมเต็มให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณกับแฟนของคุณคู่ของคุณ ในช่วงนี้จะมีอะไรที่พัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่แท้ของกันและกันคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่เอื้ออาทรบางคู่บางคนก็เป็นรักต่างวัยอาจจะ อายุต่างกันมากน้อยต่างกันวุฒิภาวะต่างกันหรือประสบการณ์ชีวิตที่ต่างกันใดๆก็ตามแต่สามารถเข้ากันได้หันหน้าคุยกันได้แมทช์กันได้มีความเอื้ออาทรให้กันและกันมีเป้าหมายต่อกันและกัน บอกได้เลยว่าคู่ของคุณน่ะนะคะ มีความเกื้อหนุนเกื้อกูลกันคุณทั้งคู่มี energy ของความเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่ที่เกื้อหนุนสนับสนุนบางคนบางคู่เนี่ยนะคะอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมาจนพัฒนามาเป็นแฟนจนถึงปัจจุบันก็มี คุณทั้งคู่จะมีการหันหน้าคุยกันมอบสิ่งดีๆให้แก่กันคำว่าสิ่งดีๆคืออะไรความรู้สึกดีๆความห่วงใยความคิดถึงความรักความเมตตาตลอดจนสิ่งที่จับต้องได้นั่นคือวัตถุอาจจะเป็นของขวัญของฝากของกำนัลหรืออย่างที่บอกค่ะเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกข้างต้นหรือมีข่าวดีให้กันและกันซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยนะคะ จูนเข้าหากันเชื่อมต่อ connect เข้าหากันคุณทั้งคู่ยังมีอะไรให้ต้องปรับและเรียนรู้กันอีกเยอะก็จริงแต่ถามว่าคุณทั้งคู่ ก็ยังเป็นคู่ที่ดูแลกันไม่ห่างหายต่อให้อยู่คนละที่หรืออยู่ที่เดียวกันก็ตามคุณทั้งคู่จะยังมีความห่วงใยเอื้ออาทรเห็นใจเข้าใจกันอยู่เสมอ บางคนบางท่านอาจจะอยู่กันคนละประเทศแต่ ยังมีกันในใจยังมีกันในสายตาอยู่ในทุกยามนั่นหมายความว่า ในช่วงนี้คุณทั้งคู่จะรักกันมากขึ้น ถ้าคู่ไหนช่วงก่อนหน้านี้มีความ ไม่ค่อยเข้าใจหรือคุยกันน้อย จะหันหน้าคุยกันปรับความเข้าใจมาดีกัน คุณทั้งคู่ถ้าสมมติว่า มีการที่แบบงอนๆกันเล็กๆน้อยๆหรือมีอะไรที่มันไม่เข้าใจกันก่อนนะเนี้ยคุณทั้งคู่ไม่มีทางตัดกันขาด คุณทั้งคู่จะวนเวียนกลับเข้ามาหากันในชีวิต แล้วก็จะรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น มีการให้โอกาสให้อภัยกันมากขึ้นในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รับสิ่งดีๆนี้ไว้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคู่ไหนดีอยู่แล้ว หรือคุณมัวแต่ยุ่งนะอย่างที่บอกทำงานไม่รู้เหนือรู้ใต้ทำอยู่นั่นแหละนะคะแฟนของคุณจะมีข่าวดีมาให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเมื่อ มันมีทั้งดี และเหมือนกับว่ากำลังจะดี เราขอดูข้อควรระวังในความสัมพันธ์ของคนเป็นคู่เป็นแฟนหน่อย มันเป็นในเรื่องของการไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันการไปไปมามากัน การนานๆเจอกันทีการอยู่กันคนละพื้นที่คนละแอเรียนะคะ แต่ว่าความสุขเนี่ยความรักยังคงเป็นความรักการเติมเต็มในหัวใจกันยังมี ยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่ ระยะทางยิ่งไกลเท่าไหร่ ยิ่งต้องรักกันมากขึ้น เอาเป็นว่าถามว่าระวังอะไร เหมือนกับว่าเหมือนไม่ต้องให้ระวังแต่เพียงแต่ว่าขอให้คุณรักกันมากพอ แล้วก็รักษาระดับความดีงาม ความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานตรงนี้ความซื่อสัตย์หรือความเอื้ออาทรหรือการส่งเสริมการเข้าใจในภารกิจหน้าที่ของกันและกันให้ 100% ให้ดีอย่างนี้ตลอดไปยาวๆมากกว่า เหมือนเปิดกว้างเหมือนเข้าใจมันเห็นใจอย่างที่บอก คือถ้าถามว่าต้องระวังบุคคลที่สามมือที่สามอะไรไหมคงไม่ได้เห็นว่ามี แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้รักษาและเก็บไว้คือความดีงาม ความรัก ที่เติมเต็มที่มีอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจของพวกคุณเนี่ยรักษาระดับความดีตรงนี้อะไรที่ดีเรารักษาไว้ถ้าต่อยอดเพิ่มได้ก็เพิ่มไป แต่ว่าไม่ได้มีอะไรให้น่ากังวลเพียงแต่ว่าให้ระวังเรื่อง ระยะทางหรือการแบบไม่ค่อยมีเวลาบ้างในบางช่วง ถ้าหากว่าเข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีกันและกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวความสำเร็จความสุขเนี่ยนะคะ มันจะเข้ามา คือต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีความสุขของคู่ของคุณมากๆในช่วงนี้นะ เป็นอะไรที่มันเติมเต็มมันใสมันคลีน มันเข้าโหมดของความรักความเข้าใจ ส่วนอย่างที่บอกค่ะคู่ไหนที่เคยมีประเด็นหรือว่างอนๆหรือว่าเงียบๆนิ่งๆนะคะ ก็จะหันหน้ามาคุยกันแล้วรู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าที่เงียบๆไปเนี่ยคิดถึงนะรักนะ แล้วก็ห่วงใยและอยากที่จะส่งเสริมกันและกันให้ประสบความสำเร็จหรือมีความสุขก้าวไปด้วยกันเป็นความสุขของกันและกันและอยากจะแชร์ความสุขความสำเร็จตรงนั้นให้กันนะเดี๋ยวเรามาดู ทีนี้เรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันหน่อยว่าในช่วงนี้นะคะหลายๆคู่เนาะก็มาดีกันหลายๆคู่หลายๆท่านก็ อาจจะมีข่าวมีเซอร์ไพรส์มีอะไรนะคะที่คุณเป็นข้อแนะนำสำหรับคุณบ้าง ข้อแนะนำนะคะก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของ การสื่อสาร ยิ่งกรณีคู่ไหนนะคะที่อยู่ห่างกันหรือจะต้องสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันโซเชียล ออนไลน์ต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า ต้องอาศัยความเข้าใจกันให้มากๆบางทีนะคะคู่ของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยด้วยความเป็นตัวของตัวเองแล้วคิดแทนกันว่าก็รู้อยู่แล้วว่านิสัยเป็นอย่างไรก็มักจะไม่ค่อยพูดให้ดูเอาจริงอยู่ว่าการกระทำเนี่ย มันสำคัญกับ กว่าคำพูดการกระทำมันดังกับคำพูดแต่ถ้าคนเรามีอะไรคิดถึงกันรักกันหรือมีอะไรควรจะบอกมันก็ต้องพูดบ้าง มันจะได้เข้าใจกันไม่ใช่ปล่อยให้กันคิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันล่วงเลยมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจก่อนหน้านี้หรืออะไรที่มันแบบ ไม่โอเคอะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นแต่ต้องหันหน้าคุยกันคุณทั้งคู่ยังเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันเป็นคนสำคัญของกันและกันเพราะคุณทั้งคู่นั้น เป็นคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะเป็นเนื้อคู่กันแล้วก็ ในส่วนตรงนึงนะคะที่อยากจะบอกว่าไม่มีสิ่งไหน หรือมือที่สามบุคคลที่สามมาแทรกแซงคุณได้แต่ขอให้คุณหันหน้าคุยกันบ้างอย่ายึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองจนเกินไปว่า คบกันมาป่านนี้ไม่รู้หรอว่านิสัยเป็นยังไงรู้ค่ะแต่คนเราเนี่ย มันก็เรียนรู้กันทุกวันนะคะเหมือนพระอาทิตย์นะคะมีขึ้นก็มีลง เขาก็ขึ้นลงทุกวันเนาะแต่ถามว่าบรรยากาศมันมีความแตกต่างมันไม่เหมือนกันทุกวันหรอกมันไม่มีอะไรเหมือนเดิม เราจะคิดว่าเขาเปลี่ยนไปหรืออะไรเปลี่ยนไปมันไม่มีอะไรคงทนแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะรักษาคุณทั้งคู่ให้ยั่งยืนได้นั่นคือความเข้าใจ การไม่ท้อแท้หรือการหมั่นที่จะเรียนรู้หรือทำความเข้าใจกันและกันมันไม่เหนื่อยจนเกินไปแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราปล่อยไว้คาราคาซังมีอะไรไม่ค่อยพูดไม่ถามหรือคิดเองเออเองตัดสินกันเองเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มัน เหมือน น้ำที่มันตกตะกอนมันก็จะขุ่นขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราเคลียร์กันบ่อยๆคุยกัน ตามความเหมาะสมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ ค่อยๆกลับมาดีกันถ้ามันเคยเงียบหายหรือเคยมีประเด็นหรือฝ่ายหนึ่งพูดบ้างไม่พูดบ้างหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็พูดแบบสั้นๆทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดไปเองเพราะฉะนั้น แนะนำในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลาตามโชคชะตาอยู่แล้วมันถึงเวลาที่มันจะดีมันก็ดีแต่เราก็ต้องปรับด้วยนะคะถ้าถามว่าระวังอะไรระวังความไม่ได้ดั่งใจระวังความเงียบระวังการไม่ค่อยพูดระวังการส่องแล้วก็คิดไปเองนะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปคู่ของคุณกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง บทสรุปถ้าคู่ไหนก่อนหน้านี้เคยหึงหวงนะคะอึดอัดในความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเข้าใจกันผิดหรืองานยุ่งงานเยอะนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณทั้งคู่ขุ่นเคืองใจกันทุกสิ่งทุกอย่างจะรับการ balance ความถูกต้องดีงามแล้วก็จะกลับมารักกันต้องบอกก่อนว่าพลังงานของแต่ละคู่แต่ละท่านนะคะความราบรื่น ความเข้มข้น มันต้องต่างกันอยู่แล้ว เพราะเป็นดวงภาพรวมเป็น general reading ถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วไปปรับใช้ให้เหมาะสม ภาพรวมคุณจะกลับมาหลงไหลกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะแฟร์จะ balance อะไรก็ตามแต่ก่อนที่มันน้อยเกินไป หรือมากเกินไปอย่างเช่น คุยกันน้อยเกินไป หรือบางทีนะคะ ความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะเกินไปตามติดกันมากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆจัดสรรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นเปิดกว้างให้กันถึงจะคบกันมากี่ปีก็ตามนะคะ บางทีอะไรที่มากเกินไปรักเกินรักมักทำลาย เพราะฉะนั้นแล้วเอาแต่พอดีห่วงมากก็เกินไปจุกจิกมากมันก็เกินไปหรือไม่คุยปล่อยไปตามเรื่องตามราวมันก็เกินไปอีกเพราะฉะนั้น balance ให้พอดีตามแบบฉบับคู่ของคุณบทสรุปก็คือก็กลับมารักกันแล้วก็ค่อยเดินไปด้วยกันส่วนไอ้เรื่องภารกิจหน้าที่การงานความยุ่งเหยิงอะไรที่มันคลุมเครือหรืออะไรที่มันปิดกั้นคุณทั้งคู่ที่มันแทรกแซงเวลาของคุณ interrupt เวลาคู่ของคุณน่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆขยับออกคลี่คลายออกในช่วงปักนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ สารจากเบื้องบนเป็นกำลังใจให้กับคุณหน่อย ถ้าหากว่าตัวคุณรอความสบายใจเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสงบร่มเย็นไม่ต้องเหนื่อยเหมือนแต่ก่อนสำหรับบางคู่นะคะมันจะได้เริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นแบบเบาๆแต่อย่างที่บอกค่ะถ้าหากเราคิดที่จะ เดินไปด้วยกันข้างหน้าให้อภัยกันหรือเห็นใจเอื้ออาทรกันเราต้อง ล้างเรื่องเก่าๆที่เคย ไม่สบายใจถูกไหมคะโอเคปัญหามันควรจะแก้แต่บางอย่างเนี่ยถ้าหากเรา ดึงมันขึ้นมาขุดมันขึ้นมาอยู่เรื่อยมันก็ขุดอยู่เรื่อยดังนั้นแล้วสารจากเบื้องบนบอกว่าต้องถามใจตัวเองว่าคุณรักกันอยู่ไหมคุณรักกันมากพอไหม คุณรักเขาหรือคุณรักตัวเองหรือคุณรักกันและกันนั่นหมายความว่าคุณจะต้องให้อิสระกันบ้างหรือเข้าใจกันบ้าง คือบางทีการที่เข้าไป control ควบคุมจัดแจงนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่มากเกินไปบางทีอุปนิสัยที่เราติดมาจากที่ทำงานอย่างเช่นเราเป็นคนที่จัดสรรจัดการ manage อะไรเก่งประสบความสำเร็จ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเอานิสัยตรงนั้นมา manage แฟนของเรามา manage ลูกของเรา มันไม่เหมือนกัน แต่ยิ่งเรารักเขาเราควรยิ่งต้องให้สเปซให้อิสระให้เขาได้มีช่องว่างหายใจโดยเขาได้เป็นตัวของตัวเองมันเหมือนคำพูดหนึ่งของสตีฟ ฮาวีที่เขาได้กล่าวไว้นะคะไปอ่านเจอแล้วรู้สึกประทับใจก็คือเขาบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขารักผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย หรือรักผู้ชายคนนั้นอย่างแท้จริงหรือมากพอเนี่ย เขาจะไม่เรียกร้องให้ผู้ชายคนนั้นเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อตัวเขาเลยนะคะผู้หญิงคนนั้นจะไม่เรียกร้องส่วนผู้ชายคนหนึ่งถ้ารักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างแท้จริงและมากพอเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ตัวเองดีแล้วคู่ควรและทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีความสุขและสบายใจอันนี้ก็ลองปรับใช้ดูดังนั้นแล้วไพ่บอกว่าคุณทั้งคู่มีความเป็นคู่กันอาจจะมีลิ้นกับฟันอาจจะต้องมีการ รอคอยกันบ้าง ให้เวลาให้โอกาสปรับความเข้าใจกันบ้าง งอนกันบ้างแต่ท้ายที่สุดความรักยังคงเป็นความรัก ความมั่นคงยังคงมี หรือถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างมีความยุ่งเหยิงในงาน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละคนที่ทำไปคือเพื่อความมั่นคงของกันและกันในชีวิตที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า จริงอยู่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามและยิ่งใหญ่ แต่สำหรับหลายๆคู่รักอย่างเดียวมันไม่พอถูกไหมคะความเจริญก้าวหน้าความมั่นคง ความสะดวกสบายในชีวิตนะคะ มันคงยังต้องมี มันควบคู่กันไปทั้งเรื่องของใจและเรื่องของวัตถุเนาะ ปรับใช้ให้เหมาะสมก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังด้วย ส่วนท่านใดนะคะ ยังไม่กดกระดิ่งไม่กดติดตามฝากกดด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ท่านใดกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ในท้ายที่สุด ไม่ว่าคู่ไหนนะคะ จะอยู่ในภาวะไหนก็ตามขอให้คุณนั้นนะคะ เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่กับปัจจุบันให้มาก มีสติให้มาก ไม่ว่าคู่ของเราหรือตัวเราเองจะอยู่ในภาวะที่ราบรื่น หรือมีประเด็นใดๆก็ตาม ระยะทางมันเป็นระยะทางมันยังคงไกลเท่าเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังให้คุณเรียนรู้ก็คือว่าคุณรักกันมากพอไหม ไม่ใช่รักกันนานพอไหม ความนานอาจจะไม่สามารถการันตีความรักความยั่งยืนได้ แต่ความรักที่รักกันมากพอต่างหากนะคะ ที่มันจะการันตีคุณทั้งคู่ให้ยั่งยืนและยาวนานต่อไปได้ ขอให้โชคดีทุกคู่ทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ